การเดินทางไปทะเลครั้งเนี้ยนัดไปเพื่อหาความสงบ แต่สิ่งที่เจอ คือ
จะทำให้หล่อนสนุกเองค่ะ สนุก
ในหัวคือสวยสุดๆในกล้องเป็นไงไม่รู้แต่แบบในหัวสวยมาก
โลกแต่ว่า
เฮ้ยน่ารักจัง ครับผมหนูเอง สวัสดีฮะ
เพลงเหี้ยอะไรเนี่ย เปลี่ยนเพลง อยู่ภูเก็ตมันต้องบีบไว้แบบ
แล้วก็ต้องอยู่แต่อยู่นี้ตลอด
ถึงละ
พี่พนักงานถามว่าคนไม่มีในนี้อะค่ะ ช่วยเอาคนจริงมาหน่อย ช่วยเอาคนจริงๆอะ
ไม่ตรง
ไม่ตรง
อ่ะคนอื่นตรงหรือเปล่าเปลี่ยนสิ
เออเดี๋ยวดูหน้าแต่ละคนนี้ อุ้ยทำไมฉันเป็นเด็กผู้ชายอ่ะ แป๊บนึงฉันต้องทำใบขับขี่ใหม่แล้วปะ
มีคนหนึ่งตรง
ใคร <laughs> ผมสีตลอดไปเหรอ เฮ้ยเหมือนเลย
รูปอะไรนะอันนี้ของอันนี้แหม่มฝรั่งเขาลืมไว้ฉันเอามาใช้ของแหม่ม
เออคุณผู้ชายท่านนี้อยู่ไหนคะ
แพะนี่ใคร ตอนแรกแต่งแดรกไปถ่ายเขาบอกให้ลบก็เหลือเท่านี้
ผู้ชายคนหนึ่งนอนไม่ได้สติอยู่ข้างถนนหนึ่งก็คือเอ๊ะเมาหรือเปล่า
อืม ค่ะ
อ่าสองหรือว่าจะเป็นอันตรายอะไรใครทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อืม
ไหนบอกว่าจะหาพาพี่สนุกไง
อะไร
<laughs> ไหนว่าจะพาพี่สนุกไง
ฉันสนุกในฝันภูเก็ตในฝันของฉัน ที่สนุกมากเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด เมื่อไหร่จะได้เข้าห้องเนี่ย
นี่ห้องเรา
ฮะ
นี่ห้องเราผมเป็นแอร์
นี่เหรอ
ท้าดาแล้วก็ถึงห้องพักของนัทแล้วนะคะ ในทริปนี้กับ VillaZolitude ห้องที่นัทได้นะ เป็นวิลล่าสองชั้นที่ใหญ่สุดของโรงแรมนี้ มาดูกัน เข้ามาถึงนะคะ เราก็จะเจอเป็นโซน living ต้องบอกเลยว่าอันนี้เราก็นั่งกินดินเนอร์ใดๆนะคะ กินลมชมบรรยากาศ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนของนัททั้งฟลอร์เลย ชั้นสองทั้งชั้นเนี่ยจะเป็นห้องนอนของนัทหมดเลย มาดูกันนะคะ เข้ามาถึงนะเราก็จะเจอเป็นเตียง king size ก่อนเลยนะคะ ว้าวมีใครไปบ้างเวลามาถึงโรงแรมชอบกระโดดแบบนี้ก่อน แล้วดูวิวที่เราเห็นตอนนี้ดิ คือเป็นแบบ mountain sea view อ่ะ เป็นบรรยากาศภูเขาทั้งลูกอ่ะ ไม่อยากจะเชื่อ เพราะปกติเวลามาภูเก็ตก็จะเจอทะเล แต่เนี้ยเราได้เห็นภูเขาที่โรงแรมก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปเที่ยวทะเลอีกทีก็ได้อยู่แล้ว และยังไม่จบ ไปดูฝั่งโน้น หลังจากที่เราดื่มด่ำกับวิวตรงนี้เสร็จปุ๊บร้อนๆอยากอาบน้ำมีอ่างอยู่กลางห้องพูดตรงๆนะไอห้องน้ำแบบเนี้ยถ้าไม่ได้มากับแฟนอ่ะไม่กล้าอาบเนาะคือเรามากับเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างมากับอีตูนเนี้ยไม่กล้าอาบแล้วนะ กลัวมันแกล้งแล้วนะชอบสุดๆคือนี่อ่างล้างหน้ามันต้องใหญ่แบบนี้มันถึงจะถูกต้อง และยังไม่หมดค่ะ ข้างล่างนี้นะ เราก็จะมีอีกหนึ่งชั้นของวิลล่านี้ จุดเด่นของที่พักนี้นะคะ กับ VillaZolitude เนี่ยก็คือจะเป็นสระส่วนตัวนะคะ ก็มีน้ำตกแบบ waterfall ลงมาแบบนี้เนาะข้างล่างนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นของห้องนั้นหมดเลยนะ เป็น living นะฮะนี่ ว้าว และนี่ก็คือที่พักในทริปสงบปล่อยใจของนัทนะคะ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะสงบหรือเปล่า เพราะว่ามีน้องตูนมาเขา confirm ว่ามันต้องสนุกทริปนี้นะคะนัทก็จองที่พักผ่าน Socialgiver นะคะ เป็นระบบนิเวศแห่งการให้ช็อปเท่ากับช่วย เพราะทุกๆที่พักที่อยู่ใน Socialgiver ที่เขาแนะนำนะคะ จะมีการแบ่งกำไรหรือว่าแบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำบุญ แล้วเราสามารถระบุได้ด้วยนะว่าเราอยากทำบุญกับกองทุนไหน ไม่ว่าจะเป็นสำหรับการศึกษาสำหรับสัตว์ หรือแม้กระทั่งภัยธรรมชาตินะคะ ก็เลือกได้ทั้งหมดเลย มาดูกันว่านะพกอะไรมาในทริปนี้บ้างทาดา อย่างแรกเลยคือเป็นคนติดเทียนหอมมาก ไปไหนก็จะต้องพกเทียนหอมมาจุดเอง ซึ่งช่วงนี้นะอินกลิ่นนี้มากๆเลยนะคะไม่เหมือนกระเป๋าบล็อกเกอร์ปะไม่มีเครื่องสำอางเลย ทั้งกระเป๋ามีแค่นี้ ตัวบำรุง สอง แล้วก็กันแดดหนึ่ง เพราะทริปนี้นะกะจะไม่แต่งหน้านะคะ และบิกินี่ลายภาษาจีน อันนี้บิกินี่รูปตา น่ารักมานี่บิกินี่ลายลายลายทาดาหลุยส์วิตตองทริปนี้นะมีชุดว่ายน้ำมาเยอะมาก เพราะเดี๋ยวนะอะจะไปล่องเรือทาง LoveAndaman ด้วยนะคะ งั้นก็ได้เวลาไปเปลี่ยนเป็นบิกินี่แล้ว ทาดา เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือชุดที่เราจะไปล่องเรือนะคะ ไม่สงบแต่ต้องสนุก ว้าว ผมหลุดเลย ตอนนี้ชุดพร้อม แต่ว่าหน้ายังไม่พร้อม อย่างที่นัทบอกไปว่าทริปนี้นะจะไม่แต่งหน้าเลย แต่จะลงแค่บำรุงแล้วก็กันแดด แค่มี สอง ตัวนี้ก็เอาอยู่แล้วนะคะ กับ Giffarine นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Giffarine HYA Intensive Whitening Pre-Serum และ Giffarine HYA Super Concentrate Serum เขาเป็นไฮยาลูรอนจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนำเข้าจากเยอรมัน และยังมี Natural เอ เอช เอ นะคะ ที่ช่วยปรับให้ผิวหน้าเนี่ยสว่างกระจ่างใสแบบอ่อนโยน ช่วยเติมเต็มผิวให้ชุ่มชื้นสำหรับใครที่กลัวริ้วรอยนะคะ แนะนำเลยว่าคู่เนี้ยปัง แล้ววิธีใช้ง่ายมาก ให้เราทาตัว Whitening Pre-Serum ก่อน ตัวนี้เป็นเนื้อเซรั่มใส ที่บางเบามาก หลังทาเสร็จเราจะรู้สึกเลยว่าหน้าเนี่ยตึงๆขึ้น และตามด้วยตัวนี้ค่ะ Super Concentrate Serum ตัวนี้ก็ยังมีไฮยาลูรอนเข้มข้นจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่เข้มข้นมากกว่าด้วยไฮยาลูรอน ทรี ดี Complex สาม ขนาดโมเลกุล บำรุงได้หลายชั้นผิว ตัวเปปไทด์ช่วยเสริมความแข็งแรง ทำให้ริ้วรอยดูจางลง เซรามายช่วยเสริมสร้างเกราะป้องกันให้ผิว พร้อมล็อกความชุ่มชื้นให้ผิวอิ่มน้ำ ยังมีทั้งเบต้ากลูแคน วิตามิน อี วิตามิน บี สาม ช่วยดูแลให้ผิวอ่อนเยาว์แข็งแรงสุขภาพดี คู่นี้จัดเต็ม เติมเสริมล็อกเพื่อผิวดี ไม่ว่าจะอายุไหน พร้อมลุยละ ไม่ต้องสงบ สนุกให้มันสุดๆ ไป
บ้านใดเสาไฟแบบแบบ บ้านใดเสาไฟแบบแบบ
ใช่อยากให้ส่องที่จักรแลหน่อย
ต่อตรงนี้นะคะ
เออส่องหน่อยตรงนั้นนะ
ภูเก็ตมีหลุมดำเหรอคะ
เปิดไฟให้หน้า เพราะรู้ว่าไอ้หน้าที่นี้มันสนุกเหมือนกันนะ มันเป็นไงที่นี่
มันเป็นคนกรุงเทพยังไม่เคยมาที่นี่ Amazing อ่ะ อิ่มใช่ปะไม่ได้อิ่มแค่ตานะ มันลงท้อง ลงท้องเลยอ่ะ มันอิ่มจนแบบมันดู เห็นปะ
มันจะล้นออกละ
ล้นออกล้นออกรูสะดืออ่ะ
อยู่ข้างบนนี้ฉันก็มีความสุขจะแย่แล้ว จะลงไปเปียกน้ำทำไม งง
ว้าวสนุกยังสุดๆกูมีเซอร์ไพรส์ให้อีกค่ะ ภูเก็ตมันไม่ได้สนุกแค่นี้เจ้นี่ พี่พวกนี้จะเซอร์ไพรส์ของกู
ฉันชอบนะ
มึงชอบอยู่แล้วแต่มีชอบกว่านี้
ฮะ
อ่ะขึ้นเรือขึ้นเรือเดี๋ยวเราไปต่อไปต่อใช้ชีวิตใช้ชีวิตเร็ว
ตื่นเต้นอ่ะ
สนุกแน่อีดอกทอง
ใคร
นี่ค่ะ ใครล่ะ พี่สองร้อย ติดตามพี่สองร้อยพี่สองร้อย
โอ้โห
แฟนเก่า มาภูเก็ตกูต้องเสิร์ฟพี่สองร้อยให้มึงอยู่แล้ว
สวัสดีครับ
พี่อุ่นครับ แต่หยุดก่อนหยุดก่อน
อ่ะ
เป่ายิงฉุบถ้าชนะมึงได้
อ่ะ อ่ะฮะ
ถ้ากูชนะกูได้
โอเค
แฟนเก่าเพื่อนเหมือนแฟนใหม่เรา
อ่ะทำเลย
งงงโป้โป้ถึงจบ จบละ
อ้าว อ้าว
ไอ้เหี้ย
อยากเซ็กซี่ไม่ฉีดหน้าเซ็ก วันพีชโอเคนะ
มากูใส่
ฮะ
เดี๋ยวกูใส่เอง
ไม่
เห็นแล้วทนไม่ไหว
<laughs> งั้นก็เอามาสิคะ
ถอดกางเกงด้วยสิพี่อูน
ต้องถอดกางเกงด้วยอีดอก อันนี้ใครอ่ะ
อะไร
ใครอ่ะ ใครอ่ะใครอ่ะ
คนขับเรือ
เดี๋ยวกูขยี้เองช็อตนี้
งัดอยู่
เสื้อผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้าไม่มีเพศอยู่แล้ว เอางี้เดี๋ยวดูวิใส่ชุดนี้ดีกว่า
ไม่ไม่ใส่ ไม่ใส่
ติดใจแล้วชุดเดียวไม่พอแล้วล่าสุดขโมยเสื้อนิสาไปแล้ว ยังไงนะ
พูดแบบเนี้ยเยอะมาก หลายๆเดินเดิน
ให้คุณผู้ชมรู้ไว้เลยว่าถ้าไม่มีฟุตสวยๆก็เพราะวีไม่ให้มีแล้ววีบอกว่าเยอะเกิน
ไม่มีฟุตพูดอะไรเลย
เออหรือวันไหนเรา เราทำบล็อกที่มีแต่
หมุนอย่างเดียวแล้วก็เดิน
เขามาพยายามเพื่อความสวย
โอ้
ไปเดทกันนั่นเอง
ทรายที่เนี่ยเขาละเอียดมากเดินคงนุ่มเท้าอ่ะแล้วถ้านอนได้นอนไปแล้วอ่ะ แล้วถ้าหมุนตัวได้ฉันหมุนแล้วนะ
จะต้องดีอ่ะ
จริงๆมันสามารถกิ้งไปถึงตรงริมหาดนู้นได้เลยนะ โอ้ เตรียมทอดชุบแป้งทอดเทมปุระ กะทิเทมปุระ
ช็อตแบบเมื่อกี้ เอ็ม วี พี ยัง เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี แล้วได้ยินมาว่าสไตล์นี่มันหอมมากเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
ทรายหอมเหรอ
อืม
ไม่ค่อยหอมนะ
ต้องลองดมอีกรอบ
เบงต้องดมอีกรอบ
ใช่
มึง เอ็ม วี พี สองรอบติดแล้ว
ก็หอมมากเลย
ไม่ต้องสงบมันต้องสนุก จบทริปแล้วนะคะสำหรับการตามหาความสงบแต่เจอความสนุกทริปนี้นะต้องขอบคุณน้องกะทิกับน้องตูนมากทำให้นะสนุกแบบ สนุกไม่ใช่สนุกธรรมดานะต้องเป็นสนุกสนุกเว้ยทริปนี้ก็บอกว่าเพื่อนๆจะเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยกันเนาะถ้าใครอยากออกทริปแบบนั้นอ่ะก็สามารถจองผ่าน Socialgiver ได้เลยแต่อย่างหนึ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดนี่คู่นี้เลยนะคะเซรั่มคู่นี้จาก Giffarine ไม่ว่าจะเป็น Intensive Whitening Pre-Serum และก็ตัว HYA Super Concentrate Serum คู่นี้จาก Giffarine นะคะช่วยให้ผิวหน้านั้นไม่พังเลยนะนอกจากการเพิ่มความชุ่มชื้นจากไฮยาลูรอนที่นำเข้าจากต่างประเทศแล้วนะคะนี่หน้าใสกิ๊กไม่มีพังทั้งนั้นที่นัดลุยแดดนอนน้อยทั้งวันทั้งคืนอะแต่คู่นี้เอาอยู่จริงๆแล้ววิธีใช้ง่ายมากทาแค่เช้าแล้วก็ก่อนนอนว่าแล้วก่อนนอนทาสักหน่อยหนึ่งปั๊มแค่นี้แล้วซึมเร็วอภิมหาความซึมเร็วมีจริงอันนี้ก็หนึ่งปั๊มเหมือนกันนะคะใครอยากใช้ตามนั้นนะคะติดต่อซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กิฟฟารีน ดอท คอม นักธุรกิจกิฟฟารีนทั่วประเทศ ไลน์ at Giffarine Thailand หรือโทร หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง Shopee Lazada ก็มีนะหลังจากใช้เซรั่มสองตัวนี้อาจจะตามด้วยครีมบำรุงอื่นๆหรือมอยเจอไรเซอร์ก่อนเข้านอนด้วยนะคะท่านี้นัทก็พร้อมนอนแล้วนะคะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์อ่ะ
พี่สาวกลับค่ะ
อ้าว ได้รถยัง
รถกำลังมาค่ะจะถึงแล้วอยู่หน้าบ้าน
เลิศเลิศเลิศกลับบ้านดีๆน้องที
ลาก่อนนะคะขอบคุณนะพี่สาว
รู้เรื่อง <laughs> ลาก่อนเราจะลาไปตา
เราจะกลับแล้ว
อะไรจอยไหม
ไม่ จอยสุด
ต้องบอกนะกับกะทิรู้จักกันมาหลายปีเนาะแต่ว่าไม่เคยได้เที่ยวด้วยกันเลย
ๆไม่เคย ไม่เคยแบบเที่ยวจริงๆไม่เคย
เออถ้าไม่น้ำหิ้วหวี
ตอน ใช่
อืมเป็นไงจอยไหม
สุดๆแบบ
เลิศ
สนุกแล้วก็อิ่มไปหมดเลยคือแบบหนูไม่เล่นโทรศัพท์เล่นน้อยเลยกว่าหนูอยากเสพในสิ่งที่หนูเห็นมากกว่าอะไรขอบคุณพี่สาว
ยินดีค่ะโอ้จะบอกว่าจริงๆแว็บแรกอันนี้เล่านิดนึงนะตอนรู้จักกะทิคือกลัวจะพูดจริงๆพอหน้าหล่อนมันดูเป็นคนแบบแรงนึกออกปะมันดูเป็นเหมือนตัวตบอ่ะเดี๋ยวดูดิ
อ่า
เนี่ยเหมือนตัวตบกูละนึกออกปะแต่พอได้รู้จักน้องแบบมากขึ้นอ่ะอ๋อจริงๆกะทิแค่เป็นคนหน้า
เป็นคนหน้าโด
อ๋อเป็นคนหน้าดุเฉยๆแต่ว่าข้างในคือตลกมากเป็นคนตลกทุกเรื่อง ตลก ไว้อยากไปเที่ยวกับพี่นัทอีกไหม
อยากอยากเพราะว่ามันสุดจริงๆพี่นาต้องสัญญากับหนูนะว่ารอบหน้าถ้าไปเที่ยวต้องชวนหนูไปอีก
อันนี้ขอหรือว่าสั่ง
ขอ
อ๋อโอเค
ได้ไหม
เอางี้ทุกคนใครอยากให้กะทิไปเที่ยวกันนะอีกก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามากะทิกลับบ้านเถอะ
ได้จ้ะ
พี่ง่วงละบ๊ายบายกลับบ้านดีๆโอ้โหเนี่ยอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้นัดลาไปแล้วบาย
ได้
ข่าวดีค่ะ ใครที่กำลังหาที่เที่ยวเนาะเข้าไปที่ Socialgiver นัดมีโค้ดมาแจกค่ะ โค้ดส่วนลด GiveCard รหัส nisagiver รีบใช้กันนะคะ ได้เที่ยวด้วยได้ช่วยด้วยค่ะ